เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกับก็เปิดสั่งจองเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ ได้มีมติเห็นชอบให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหน่วยงานเดียวที่ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์จำหน่ายให้แก่ประชาชนเพื่อใช้ประดับและเก็บไว้เป็นที่ระลึกในราคาเข็มละ 300 บาท โดยนำเงินรายได้ภายหลังหักค่าใช้จ่ายเพื่อทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ซึ่งเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์กับได้จัดทำโดยช่างฝีมือผู้มีความชำนาญจัดทำด้วยความประณีตละเอียดอ่อนสวยงามสมพระเกียรติและมีคุณค่าเหมาะสำหรับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ทั้งนี้ครับสามารถสั่งจองได้ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยจองผ่านเว็บไซต์ thailandpostmart.com หรือที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศซึ่งผู้สั่งจองครับจะได้รับเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ประมาณเดือนมิถุนายน 2567 ตามลำดับของการสั่งจองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้เกี่ยวกับการสั่งจองเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์ 1111